빨갛게 물들여 지금 이 시간. I'll make it
สวัสดีค่ะ อาจารย์ฟางแม้นศรีกรุงเทพค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของขวัญกันค่ะ ของขวัญเป็นสิ่งที่เรามอบให้แก่กันเนื่องในโอกาสต่างๆนะคะ เช่น ของขวัญวันเกิด ของขวัญวันปีใหม่ ของขวัญครบรอบวันแต่งงาน เป็นต้น นอกจากวันเหล่านี้นะคะ คนเกาหลีก็ยังนิยมให้ของขวัญในวันสอบที่สำคัญสำคัญด้วยค่ะ ของขวัญดั้งเดิมที่สุดนะคะ ที่มักจะมอบให้ในวันสอบนะมี 2 อย่างนะคะ อย่างที่ 1 เรียกว่ายอตหรือว่าตังเม อย่างที่ 2 เรียกว่าฉับไซต๊อกหรือว่าต๊อกข้าวเหนียวนะคะ ต๊อกข้าวเหนียวเนี่ยหน้าตาจะคล้ายๆขนมโมจินะ เป็นแป้งหนึบๆ แล้วก็ข้างในมีไส้นะคะทำไมถึงให้ 2 อย่างนี้นะ เพราะว่าคำว่าสอบผ่านหรือว่าสอบติดของที่เกาหลีเนี่ย ภาษาเกาหลีใช้คำว่า시험에 붙다นะ 시험ก็คือข้อสอบนะคะ 붙ก็แปลว่าติดนะ ก็เลยให้ขนมที่มีความเหนียวเพื่อที่จะได้สอบติดนั่นเองค่ะ นอกจาก 2 อย่างนี้นะคะ ในปัจจุบันก็ยังนิยมให้กระดาษทิชชู่แล้วก็กระจกอีกด้วย กระดาษทิชชู่นะคะมีความหมายว่าขอให้ทำข้อสอบได้ง่ายๆนะ ตรงกับภาษาเกาหลีคำว่า문제를 잘 풀다นะ 문제ก็คือข้อสอบหรือคำถามนะคะ 잘ก็แปลว่าอย่างดีนะ 풀다ก็แปลว่าแก้ออกคลายออกนะคะ ตัวกระดาษทิชชู่เนี่ยเขาสามารถคลายตัวเองได้โดยง่ายนะ ก็เลยให้ทิชชู่นะคะ ส่วนกระจกนะมีความหมายว่าให้ดูคำถามให้ดีๆนะคะ ดูข้อสอบดีๆ ตรงกับภาษาเกาหลีคำว่า문제를 잘 보다นะ 문제ก็แปลว่าคำถามนะ 잘แปลว่าอย่างดี 보ก็แปลว่าดูนะ ก็เลยให้กระจกนะคะ นอกจากสิ่งที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ การกินของหวานเนี่ยก็จะช่วยให้สมองปลอดโปร่งแล้วก็ช่วยลดความเครียดได้ หลายๆคนเนี่ยก็เลยให้ช็อกโกแลตเป็นของขวัญ แม้ว่าสิ่งที่เรามอบให้กันในวันสอบเนี่ยจะมีหลากหลายสิ่งนะคะ แต่ว่าในทุกๆสิ่งเนี่ยก็มีความหมายเดียวนะคะ ก็คือขอให้สอบผ่านนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของเรามีสอบนะคะ เราก็อย่าลืมอวยพรเพื่อนๆโดยการให้สิ่งของเหล่านี้ดูนะคะสำหรับสิ่งที่อาจารย์เอามาฝากวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ อันยอง
빨갛게 물들여 지금 이 시간. I'll make it red, make it red. 어느새 내 맘에.